เชลซีงานงอกลาเวียซอแววเจ็บพักยาว
สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบนซ์ Official นะครับ โอ้โห โรเมโอลาเวียนะครับก่อนนั้นเนี่ยคนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมลาเวียไม่ซ้อมสักทีเปิดตัวก็ช้าเมื่อไหร่จะลงสนามนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยจากโพเชติโน่เลยครับว่าลาเวียนั้นยังไม่พร้อมแล้วก็ร่างกายยังไม่ฟิตคาดว่าน่าจะกลับมาหลังจากพักเบรกทีมชาตินะครับซึ่งเชลซีเนี่ยก็จะมีโปรแกรมเจอกับบอร์นมัธซึ่งเป็นเกมเยือนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการรายงานว่าโอเคหลังพักเบรกทีมชาติเนี่ยลาเวียแล้วก็บอเดชิลเนี่ยที่เจ็บกันไปอย่างยาวนานนะซึ่งบอเดชิลเนี่ยเจ็บไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วและในช่วงปลายๆนะครับส่วนลาเวียเนี่ยก็น่าจะกลับมาพร้อมกันครับแล้วก็มีภาพออกมาให้เห็นนะครับว่าลาเวียนั้นลงซ้อมกับบอเดชิลแล้วก็คาดว่าน่าจะรับโอกาสลงสนามแล้วนะครับหลังจากที่พักเบรกทีมชาติเพราะลาเวียนั้นก็ซ้อมที่คอบแฮมที่เชลซีนั่นเองครับแต่จู่ๆครับโอ้โหข่าวคราวข่าวร้ายนะครับมันก็เกิดขึ้นนะครับทางด้านของซาชาทาเวรีครับก็เป็นนักข่าวสายเบลเยียมครับก็รายงานว่าลาเวียครับได้รับอาการบาดเจ็บที่คอบแฮมระหว่างการฝึกซ้อมกับนักเตะที่เชลซีครับซึ่งอาจจะหนักถึงเป็นขนาดที่ว่ากล้ามเนื้อฉีกขาดที่ข้อเท้าเลยทีเดียวนะครับโดยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ถูกเพื่อนร่วมทีมที่เชลซีนั่นแหละครับเข้าสกัดแล้วก็มันเป็นอุบัติเหตุทางฟุตบอลครับทำให้ลาเวียเนี่ยรับอาการบาดเจ็บทุรนทุรายอย่างหนักครับแล้วก็มีโอกาสพักยาวทีนี้ครับต้องมารอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรครับจนกระทั่งแอคเคาแซม ก็ได้รายงานนะครับผมว่าแหล่งข่าวภายในคอบแฮมเนี่ยได้รายงานมาที่เขานะว่า ลาเวียเจ็บที่ข้อเท้าและเจ็บในช่วงต้นของการฝึกซ้อมซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเจ็บนานแค่ไหนจะต้องมีการผ่าตัดแต่อย่างใดหรือเปล่าแต่นี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างการฝึกซ้อมครับเช่นเดียวกับดอมสมิธครับก็เป็นนักข่าวจาก Evening Standard ครับก็รายงานว่าเชลซีนั้นก็เกรงเลยครับว่าลาเวียนั้นจะพักเป็นเวลายาวนานนะครับหลังจากได้มีการประเมินอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของเขานะฮะซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะเจ็บสาหัสสากันเช่นเดียวกันนะครับผมทำให้นะตอนนี้ครับมันมีปัญหามากมายสำหรับแดนกลางของเชลซีครับแน่นอนเลยครับว่าซื้อมาเนี่ยเชลซีก็กะอยากจะให้เล่นร่วมกับมอยเซส ไกเซโด เอนโซ เฟร์นันเดส คอนเนอร์ กาลาเกอร์อะไรแบบนี้แต่พอมีอาการบาดเจ็บแบบนี้ครับมันก็เป็นอุบัติเหตุเลยครับเพราะว่าก่อนนี้ครับแดนกลางเนี่ยอย่างเช่นคานิชูโกเมกาครับที่กำลังฟอร์มดีๆเล่าไปลากเลื้อยในการเจอกับเวสต์แฮมเข้าไปอย่างดีเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บไปในเกมเจอกับเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ต้องพักราวๆ1เดือนหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านั่นเองครับเรียกได้ว่าณเวลานี้ครับปัญหาแดนกลางของเชลซีมันเยอะแยะอีลุงตุงนางเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับสำหรับโรเมโอ ลาเวียนะครับก็ ย้ายมาที่เชลซีเนี่ยค่าตัวรวม add-on อยู่ที่ 58 ล้านปอนด์ครับเงินต้น 53 ล้าน add-on อีก 5 ล้านนะครับเซ็นสัญญากันไปยาวๆ 7 ปีนะครับนี่คือดีลที่โอ้โหเชลซีนั้นไปฉกแล้วก็ไปปาดหน้าลิเวอร์พูลมาได้ตอนแรกเนี่ยลิเวอร์พูลมีข่าวคราวมาอย่างยาวนานครับท้ายที่สุดครับเชลซีก็ปาดหน้ามาได้ครับและแฟนเชลซีก็หวังแล้วก็อยากเห็นนะครับว่าเฮ้ยลาเวียเอนโซไคเซโดถ้าลงเล่นด้วยกัน3คนแล้วก็เล่นเป็น 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 ก็เล่นได้ครับเป็นลาเวียไคเซโดแล้วตัวรุกด้านบนเป็นเอนโซสลับกันไปแบบนี้มันจะ work แค่ไหนครับแต่ว่าท้ายที่สุดครับมีอาการบาดเจ็บแบบนี้มาเป็นเรื่องที่ไม่สู้ดีสำหรับแฟนๆเชลซีกันเลยครับคิดเห็นอย่างไรครับกับการที่เอาอีกแล้วครับนักเตะของเชลซีเจ็บกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแบบนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแต่ย้ำนะครับว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นที่ลาเวียนั้นเจ็บหนักอาจจะต้องหายไปยาวๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าซาชาทาวเยรี่ครับนี่คือนักข่าวสายเบลเยียมถ้ารายงานแบบนี้ก็ถือว่าเขาเนี่ยมีมูลแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นข่าวสายเบลเยียมซาชาคนนี้อย่างแม่นยำนะครับผมเพราะว่าตอนที่ลาเวียย้ายมาเนี่ยซาชาคนนี้ก็ยืนยันหัวเด็ดตีนขาดเลยว่าลาเวียนั่นแหละจะปฏิเสธลิเวอร์พูลแล้วก็ย้ายมาที่เชลซียังไงก็ขอให้ลาเวียนั้นหายเจ็บกลับมาไวๆได้กันนะครับผมเพราะว่ากล้ามเนื้อฉีกขาดที่ข้อเท้ามันเป็นอะไรที่หนักหนาทีเดียวนะครับคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้คอมเมนต์มาได้ครับ